สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงภัยไซเบอร์ในชีวิตประจำวัน และวิธีป้องกันตัวอย่างชาญฉลาด เคยหรือไม่โหลดแอปจากเว็บแปลกๆเพราะว่ามันฟรี หรือเสียบแฟลชไดรฟ์ใครก็ไม่รู้เพราะต้องรีบส่งงาน หรือใช้ Wi-Fi สาธารณะเพราะไม่อยากใช้เน็ตตัวเอง นั่นแหละครับ ภัยไซเบอร์ที่แฝงตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน มัลแวร์จากแอปปลอม แค่ติดตั้งก็โดนดูดข้อมูล Wi-Fi ปลอม เชื่อมต่อแล้วโดนดักข้อมูลทุกอย่างที่คุณทำ ยู เอส บี ดักข้อมูล เสียบปุ๊บ มัลแวร์วิ่งเข้าสู่ระบบทันที แต่เราจะป้องกันยังไง โหลดแอปจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ใช้ Wi-Fi จากแหล่งที่น่าเชื่อถือ อย่าเสียบแฟลชไดรฟ์คนแปลกหน้า อัปเดตระบบและแอนตี้ไวรัสอยู่เสมอ เพราะความรู้ด้าน Cybersecurity คือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุดบนโลกดิจิทัล ขอบคุณครับ